สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องแหม่มนะคะตะลุยออนทัวร์ทาง Good Day ที วี และลาวกุดลักจะพาคุณผู้ชมมาบ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ใจกลางเมืองลาสเวกัสค่ะซึ่งเป็นใครนั้นเดี๋ยวตามมาเลยนะคะบ้านสวยมากจะเขียนว่า welcome เลยนะคะไปดูซิบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านคือใคร ถือว่ารายการของเราโชคดีมากนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศในบ้านนะคะแต่ง ซึ่งมาช่วงนี้น้องแหม่มถือว่าโชคดีมาถึงมาถึงตอนช่วง Merry Christmas นะคะ เห็นทางขวามือก็จะเป็นที่โชว์นะคะที่เราจะเดินเข้ามาก็จะเห็นเลยว่าเปียโนแน่นอนค่ะเจ้าของบ้านจะต้องร้องเพลงเพราะนะคะแล้วก็จะเห็นรูปภาพ เจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็น เห็นบรรยากาศต้นคริสต์มาสไหมคะสวยงามมากแต่งในประดับประดาด้วยไฟแสนสวยอยากจะรู้จักจังเลยเจ้าของบ้านเป็นใครเดี๋ยวตามน้องแหม่มมาเลยก่อนอื่นจะต้องถอดรองเท้าก่อนหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีค่ะเจ้าของบ้านอยู่ที่ไหนเอ่ยสวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ อ๋อ ค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าของบ้านใจดีบอกไม่ต้องถอดรองเท้าเพราะว่าอากาศหนาวนะคะเดี๋ยวเห็นบรรยากาศข้างบ้านสวยงามมากเลยมาดูซิเป็นใครนี่เดี๋ยวเจ้าของบ้านก่อนอื่นขอแนะนำเจ้าของบ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแหม่ม
เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะเจ้าของบ้านนะคะสวัสดีค่ะคุณไว้นะคะ
สวัสดีค่ะทีทีวี สวัสดีค่ะทุกท่านอือฮึ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเลยนะคะเป็นครั้งแรกนะคะ น้องแหม่มเชื่อว่าคุณผู้ชมจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนนะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวน้องแหม่มต้องขอเบรกก่อนแล้วจะมาคุยกันว่าเจ้าของบ้านเป็นใครอยู่ที่ไหนอยู่รัฐไหนนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ